อ๋อปุ้มปุ้ย
นะ
มาแล้วปุ้มปุ้ย
อันนี้จะอาบที่ ค่ะ
อ๋อ
นี่คันนี้มารับตาแล้ว
ชิว
ဘလို့တင်ပြီးသွားရ
ยิ้มหน่อยครับ
ๆดูเลย
เออ
เว้ยแม่น้ำอเมซอนใช่ไหม เฮ้ย
โอ๊ย เป็นไงเจ้าสัว ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม จะอาบน้ำช้างเนี่ยอ่ะจะอาบน้ำให้น้องใช่
เอาไปละ
เอา
นี่แหละมันเสี่ยงตรงที่เรานั่งคอนี่แหละเรากลัวตก
ဟိုတော့ မပြီးစီချင်း စီ ဘူးရဖြစ်နေသူမစီ စီဘူးလေ
นี่เขามีน้องคอย
ဘိုင်
นี่ปุ้มปุ้ยนะ
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ย ไปปาน้องไป
เออเขาจำยังไงนะหน้ามันก็ยังไง
ความจำได้
ฮะ
ความเขาจำได้
อ๋อ ควานเขาจำได้เขาบอกควานจำได้ <laughs> ว้าว เย็นเปล่าเย็นเปล่าโอ๊ย
เอา
ใส่แชมพูด้วย
မလို့
สระผมให้น้องเหรอเจ้าสัว
โอ้โห แกล้งแซว
ยายรู้แล้วแหละเดี๋ยวฟอกสบู่เสร็จเดี๋ยวเขาก็เอาน้ำล้างไง
แกล้งแซว แกล้งแซวเอาถูขาด้วย
<laughs>
ถูขาตัวเอง
บนบน
แซวแซว
บน สู
ยกงวงบอกยกงวง อ๋อเดี๋ยวเอา
อ่าบนสู บน เอาลง
เอาแล้วนั่นแหละเอาแล้ว
บน เรือ
จับเชือกไว้สวยจับเชือกไว้ เขา
แม่ไปขนาดนี้หนึ่งที่ไหนรอนี่ มือลง
จับเชือกไว้จับเชือกไว้ไปหน้า
บน
เหนื่อยแล้วมั้ง
ไปโอ้
<laughs> หางกระดกแล้ว
พูดหางก็ขี้แตกเลย
ว้าขี้แล้วเจ้าสัวขี้
ก็ใหญ่
ขี้ออกมาแล้วเจ้าสัว
โอ้หลายอย่างกระดกหลายอย่างพวกขี้แตกแล้ว
เหลืออีกสองก้อนแล้ว
กระดกหลายรอบแล้วขี้แตกแล้ว
อีกสองก้อนแล้ว
สามก้อน
สี่ก้อนแล้ว กินน้ำมากไป
ต้องถอดรองเท้าดิแม่
ตรงนั้นไม่ได้มั้ง
ได้
ไม่เป็นไร
เป็นไง เป็นไง เย็นไหม เย็นไหม
มาฝั่งนี้ก็ได้แล้วขึ้นหน้าไป
ถึงพื้นไหมขาถึงพื้นไหม
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงหรอก
<laughs> ยายถามไปงั้นแหละ
เลยลูก
ให้
ให้มันเช็ดด้วยเอ้า
เก็บดี
<laughs>
รีบอ่ะ
ให้ตัวนู้นด้วยเจ้าสัว
ครับให้ได้ครับให้เลย
เอาไปให้สองตัวนั้นด้วย
ดูเลยวันเป็นที่มันปล่อย
ตัวนี้สวัสดีได้ไหม
มาคิดเล็กติดโต
อ๋อ
เฮ้ย อยาก
<laughs> ให้ติให้ตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วย
ตัวนี้โตแล้ว เดี๋ยวให้ตัวนี้
อันนี้ เลิกแล้วครับ
โอ้
หยิบเยอะ
หยิบทีนึงหลายอันเลยกวาดเลยกวาดเลยอ่ะ
อุ้มเลยอ่ะ นู่นไว้น้องนู่นมั่ง อันนี้
นิ่งครับ
อะไรครับ
จองอยู่ใครจะยื่นมือมา
จุบแล้วจุบอ่ะจุบกันแล้วจุบอ่ะจุบกันแล้วจุบอ่ะ
ยังเลยจ้ะเอ้ยเดี๋ยวเขาปิดนะน่ะ
จุบกันแล้ว
ยัง
ไม่เป็นไรครับ
5 โมง
เอาทำเฉยๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
จุบเลย จุบแล้วจุบเลยจุบกันแล้ว เอ้ยจุบอีกจุบอีกจุบอีก ข้ากันแล้วสวัสดีข้าก่อนดีโลกเนี่ยข้ากันแล้วข้าก่อนดีโลกนี่สวัสดีโลกเนี่ยข้าก่อนนิ่งก่อนเร็วนิ่งก่อนนิ่งนิ่งก่อนนิ่งนิ่งก่อนแล้วสูง
สวัสดีค่ะอุ้ยน่ารักจังเลย ฉลาดเนาะ
สวัสดีค่ะ จุบกันแล้วจุบยังจุบไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุบก่อนจุบดิ จุบกันแล้วจุบอ่ะจุบก่อนจุบคนไหนจุบจุบดิจุบอ่ะจุบก่อนจุบ
เจอคนนี้
จุบไม้เนี่ยเอ้าจุบแล้ว จุบดิจุบแล้วจุบอ่ะจุบอีกจุบ
อ๋อ
ไอ้ จุบก่อนจุบอีก จุบเนี่ยสูงมัน จุบ
เว้ย
แหม
ค่ะ
โอ้นี่เขาใช้กระดาษ
ไม้ทั้งกระดานที่นั่นก็ได้มาตัดอยู่หมดว่า
ไม่แบบนี้เรามีแล้ว มันไอ้นี่ มันสวยอย่างที่ตัวเองว่ามันไม่
นี่ล่องแพล่องแพวิวดีมาก ช่วงนี้เป็นช่วงแบบ มีฝนหน่อยๆ แต่วันที่เรามาไม่มีฝน บรรยากาศดีมาก เขาเรียก ตรงนี้เขาเรียกแควใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แม่น้ำแควใหญ่ บรรยากาศดีใครว่างก็มาเที่ยวที่นี่เป็นแคมป์ช้างทวีชัยนะคะ เขามีนั่งช้างแพ นั่งแพ แล้วก็ให้อาหารช้าง อาบน้ำช้าง กิจกรรมดีมากที่นี่นะคะ ใครสะดวกมาเที่ยวได้ มีดูวิวดูวิวดูวิว
เรามีชุดให้เปลี่ยนนะ